ตอนนี้ภารกิจของทีมข่าวทั้ง 3 ช่องที่เดินทางมาร่วมกับคณะของสถานทูตไทยจากกรุงโตเกียวเพื่อที่จะไปเซนไดนะครับกำลังปรึกษาหารือกันถึงเส้นทางที่จะเดินทางเข้าไปในตัวเซนไดแล้วก็อิบารากิ ปัญหาตอนนี้ล่าสุดไม่ได้อยู่ที่การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวหรือสึนามินะครับเพราะว่าต้องมีการทำงานแข่งกับเวลามากขึ้น หลังจากที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมามีข่าวที่มีการระบุค่อนข้างยืนยันแน่ชัดแล้วนะครับว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งที่ 2 ระเบิดกำลังมีการประเมินสถานการณ์กันอยู่นะครับว่าเส้นทางที่เราจะเดินทางไปรับคนไทยทั้งหมดนั้นจะปลอดภัยแค่ไหนคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางออกมาจากทางใต้จากทางกรุงโตเกียวนะครับเรามุ่งหน้าไปทางตะวันออกเพื่อที่จะไปยัง เซนไดซึ่งบริเวณนี้ก็คืออิบารากิแล้วก็เป็นจุดที่มีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ระเบิดซึ่งตามแผนปกติแล้วเราจะเดินทางจากกรุงโตเกียว จากบริเวณนี้ไปที่ตัวเซนไดนะครับผ่านทางเส้นทางด่วนซึ่งมีการขออนุญาตพิเศษโดยสถานทูตไทยเรียบร้อยแล้วซึ่งทั้งหมดนั้นจะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงแต่จากจุดที่มีการระเบิดของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งที่ 2 นั้นมีรัศมีที่ห่างจากตัวถนนที่เราจะต้องเดินทางไปใช้ตรงนี้อยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรซึ่งถือได้ว่าค่อนข้างจะมีความเสี่ยงพอสมควรเรากำลังพิจารณากันอยู่นะครับว่าเราจะวิ่งอ้อมผ่านทางนี้ขึ้นไปเพื่อไปรับคนไทยที่เซนไดประมาณ 60-70 คนหรือไม่หรือจะมุ่งหน้าไปยังเส้นทางเดิมซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตรังสีแต่แน่นอนนะครับทั้ง 3 คันในตอนนี้มีอยู่ 1 คันที่วิ่งไปทางอิบารากิเพื่อที่จะไปรับคนไทยเนื่องจากมีการติดต่อคนไทยได้ 2-3 คนที่อยู่ในบริเวณนี้นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับจากเส้นทางที่เราจะเดินทางไปยังเซนไดและอิบารากิเพื่อรับคนไทยโดยปัญหาล่าสุดไม่ได้อยู่ที่การช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวแต่เป็นการทำงานแข่งกับเวลาเพราะยังไม่มั่นใจในสารกัมมันตรังสีที่อาจจะมีผลกระทบในวงกว้างครับ